เรียนท่านนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารและผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ในนามคณะผู้จัดการประชุมรู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูง ที่กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติ Healthcare Challenge and Change to the Future Yasothon Academic 2023 ร่วมกับงานประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 10 ประจำปี 2566 ในวันนี้ สำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 ได้มอบหมายให้จังหวัดยโสธร โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร โรงพยาบาลยโสธร และสมาคมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยจังหวัดยโสธร ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการเขตสุขภาพที่ 10 โดยในปีนี้การจัดงานภายใต้แนวคิดคือ การประชุมวิชาการระดับชาติ Healthcare Challenge and Change to the Future Yasothon Academic 2023 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยระดับประเทศ โดยใช้กระบวนการจัดการความรู้และงานวิจัย R2R เป็นแนวทาง การพัฒนาดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตลอดจนสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนางานตามนโยบายเน้นหนักของเขตสุขภาพที่ 10 เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมต่อไป การจัดงานในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 กรกฎาคม 2566 ณ โรงแรม เดอะกรีนพาร์คแกรนด์ จังหวัดยโสธร มีกิจกรรมดังนี้ 1. การประชุมวิชาการระดับชาติประกอบด้วยการนำเสนอผลงานวิจัยประเภท Oral Presentation and Poster Presentation จำนวน 60 ผลงาน 2. กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามนโยบายเขตสุขภาพที่ 10 ได้แก่ 1. การปฏิรูปเขตสุขภาพที่ 10 ด้านการบริหารกำลังคนและความก้าวหน้าในสหวิชาชีพ 2. ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย 3. การพัฒนาระบบการบริการสุขภาพผู้สูงอายุไร้รอยต่อ ข้อ 3 กิจกรรมการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระดับเขตเรื่องการพัฒนาการเด็กปฐมวัยเขตสุขภาพที่ 10 โดยมีเป้าหมายพัฒนาการสมวัย IQ เกิน100ในปี 2569 โดยผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 10 ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเขตสุขภาพที่ 11 และเขต 12 14 และผู้ว่าราชการจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 10 ทั้ง 5 จังหวัด และการประกาศเจตนารมณ์การพัฒนาเด็กปฐมวัยในระดับจังหวัด โดยแกนนำผู้บริหารจากหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้อง 4. มหกรรมสุขภาพปฐมภูมิโดยมีการนำเสนอนิทรรศการผลงานเด่นระดับระบบสุขภาพปฐมภูมิทั้ง 5 จังหวัด ภายใต้แนวคิดกิจกรรม Show and Share โดยกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ข้อ 1 ผู้ลงทะเบียนนำเสนอผลงานจำนวน 200 ท่าน 2 ผู้บริหารและบุคลากรสาธารณสุขจำนวน 180 ท่าน 3 ภาคีเครือข่ายสุขภาพปฐมภูมิ 300 ท่าน และ 4 ภาคีเครือข่ายด้านพัฒนาการเด็กและสูงอายุจำนวน 120 ท่าน รวมทั้งสิ้น 800 ท่าน โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิจากกระทรวงสาธารณสุข สถาบันการศึกษา และหน่วยงานต่างๆ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร โรงพยาบาลยโสธร และสมาคมสาธารณสุขจังหวัดยโสธร บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเปิดการประชุมวิชาการและนำทีมผู้บริหารสัมผัสลูกแก้วและนับถอยหลังเพื่อเปิดงานตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ